สวัสดีครับเพื่อนๆ โลกของเราหนึ่งใบก็คือหนึ่งจุด เป็นดาวหนึ่งดวงอยู่บนท้องฟ้า ดาวทั้งหมดประมาณ ล้านดวง จะเท่ากับ ก้นหอยแบนๆหนึ่งกาแล็กซี่ แล้วเพื่อนๆเห็นในรูปไหมครับว่ามันมีกี่กาแล็กซี่ ในจักรวาลของเราทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่ากาแล็กซี่ของเรามีทั้งหมด สองแสนล้านกาแล็กซี่นะครับเพื่อนๆ เรามาดูใกล้ๆกัน อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ อ่าให้ดูก่อนนะครับด้านล่าง เพื่อนๆเห็นไหมครับ กาแล็กซี่ก้นหอยเป็นวงกลมวงกลมแต่ละกาแล็กซี่มีดาวหนึ่งล้านดวง นะครับดาวซ้ายสุดห่างจากดาวขวาสุดต้องเอาดาวมาเรียงกันล้านดวงหรือเอาโลกมาเรียงกันร้อยลูก เออหรือเอาโลกมาเรียงกันหนึ่งล้านลูก แล้วเพื่อนๆลองนึกดูว่า โลกที่เรียงกันหนึ่งล้านลูกมันแค่หนึ่งกาแล็กซี่แต่ในภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยกาแล็กซี่ก้นหอยเนี่ยมีทั้งหมดสองแสนล้านล้านกาแล็กซี่นะครับเพื่อนๆล้านเดียวก็ว่าเยอะละล้านล้านก็ว่าเยอะละสองแสนล้านล้านครับเพื่อนๆกาแล็กซี่ ไม่ต้องบอกนะครับว่าจักรวาลเราเนี่ย ความกว้างเนี่ย แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือเป็นอนันต์นั่นเอง ภาพที่เพื่อนๆเห็นกาแล็กซี่ทั้งหมดนี้ เราจะเรียกว่า หนึ่งเอกภพนะครับเพื่อนๆหนึ่งเอกภพนะครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่า เอกภพหนึ่งเอกภพก็คือหนึ่งฟองสบู่ จะมีฟองสบู่แบบนี้อีกเป็นล้านล้านฟองสบู่เลยนะครับ เขาเรียกว่ามิติคู่ขนาน จะมีฟองสบู่ที่เหมือนกันเรียงกันมากมาย นี่แหละครับคือความกว้างใหญ่ของจักรวาลของจริง เห็นกันชัดๆกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนเราเกิดมาเพื่อ สวดมนต์ทำบุญนะครับ แล้วเราก็กินข้าว ออกกำลังกายให้แข็งแรงนะครับ ไม่ต้องไปนึกถึงความร่ำรวยนะครับเพื่อนๆ เราเกิดมาเพื่อทำบุญนะครับ เพราะว่า เราหา ทองคำได้เท่ากับโลกหนึ่งใบ หาเพชรได้เท่ากับโลกใหญ่เท่ากับโลกหนึ่งใบ หรือหาเงินมากองเท่ากับโลกหนึ่งใบ มันก็แค่จุดหนึ่งจุดเท่านั้นเอง แล้วจุดหนึ่งจุดก็คือ ที่เราได้มา มันก็อยู่ในกาแล็กซี่ก้นหอย ที่มีจุดหนึ่งล้านจุด เพราะฉะนั้นโลกหนึ่งจุด คุณไม่จำเป็นต้องมาครอบครองอะไรแล้วครับ ความรู้ต่างหากที่มันสำคัญนะครับ อ่ะ ผมจะให้ดูตรงนี้ ให้กดให้หยุดอ่านเองนะครับเพื่อนๆ ให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ กดหยุดอ่านเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน คนถูกใจ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ